ปิดประตูตีมารฟาดขบวนการรีไซเคิลเถื่อนใน EEC นำเข้าขยะทำศูนย์เหรียญบ่นทำลายสิ่งแวดล้อม นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีลักลอบนำเข้ากากอุตสาหกรรมของผู้ประกอบการที่กระทำอย่างผิดกฎหมาย โดยมีเนื้อหาว่าที่ผ่านมาประเทศไทยปล่อยปละละเลย การควบคุมภาคอุตสาหกรรม จนถูกมองว่าเป็นทางผ่านของสินค้าสวมสิทธิ์เป็นที่ดัมสินค้าเถื่อนด้อยคุณภาพ เป็นกองขยะเป็นสวรรค์ของอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่ไร้ความรับผิดชอบ ปัญหาที่เกิดขึ้นไทยถูกใช้เป็นศูนย์เหรียญรับกากอุตสาหกรรม ขยะพิษจากต่างประเทศ พื้นที่ EEC มีโรงงานรีไซเคิลเกินความจำเป็น ฉากหน้ารักโลก แต่เบื้องหลังลักลอบการนำเข้าขยะเถื่อน มาตรฐานของภาครัฐ ระงับการออกใบอนุญาต โรงงานรีไซเคิลใหม่ใน EEC ปูพรมตรวจสอบโรงงานกว่า 40 แห่ง หากพบกระทำความผิด สั่งหยุดปรับปรุง ปิดกิจการ ดำเนินคดี เป้าหมาย คืนพื้นที่ปลอดภัยให้ชุมชน ปราบทุนเทา สร้างโอกาสใหม่ให้อุตสาหกรรมสีเขียวที่แท้จริง ไม่หยุดจนกว่าจะสุดซอย และถ้าหากชอบคอนเทนต์ของเรา กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม One More Link กันด้วยนะครับ
One More Link. Care about our planet.